สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่อง Happiness Angel อีกแล้วนะคะ ข่าววันนี้ วันดีมากถ้าใครมาดูคลิปนี้คุณโชคดีมาก วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปัน การดึงดูดเงินที่ได้ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ โอ้โห ฟังแล้วมันน่าเหลือเชื่อ แต่เชื่อเลยค่ะเราทำมาแล้วและหลายๆคนก็ทำมาแล้วและผลลัพธ์ก็เกิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครที่ต้องการจะดึงดูดเงิน คุณต้องมีความเชื่อที่ดีๆ เกี่ยวกับการเงินก่อนว่า เงินหาง่ายมาก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง เงินเป็นอะไรที่แบบดึงดูดง่ายมาก เราต้องมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าเงินมันหาง่าย เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้อยู่ที่ความเชื่อล้วนๆ แล้วเราก็ใช้พลังจากตัวเรา เชื่อมกับพลังจักรวาลนะคะ เพื่อจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาหาตัวเอง วันนี้เทคนิคนี้นะคะ คุณต้องมีแบงค์1แบงค์ค่ะ แบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์20แบงค์อะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณมีอยู่ในกระเป๋า หยิบขึ้นมาเลยค่ะนะคะ เทคนิคนี้ต้องทำ เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ทีนี้ก่อนจะทำเทคนิคนี้นะคะ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้จิตโล่งก่อนนะคะ อย่าให้เอาแบบว่าคนกำลังมีปัญหาคุณกำลังทุกข์คุณกำลังเครียด แล้วคุณจะเอา พลังที่ไหนพลังดีๆที่ไหนนะคะ มาดึงดูดสิ่งดีๆได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้ ก่อนที่จะทำเทคนิคนี้คุณต้องเคลียร์ก่อน ถ้าใครที่แบบนั่งสมาธิได้ดีมากเลย คือให้มันจิตมันโล่งนะคะ แล้วไปอยู่ในห้องเงียบๆนะคะ ให้มันเป็นที่เงียบๆจะดีที่สุดค่ะ
ก่อนนอน
เพราะฉะนั้น คุณนะคะ เริ่มกันเลยคุณนะคะ หยิบแบงค์มาหนึ่งแบงค์ แบงค์ที่คุณมีนั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่า ความรู้สึก มันต้องมีความเชื่อในเรื่องจักรวาล มันต้องมีความเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดี ฉันดึงดูดเงินได้ง่ายมาก แล้วอย่ามีความรู้สึกขาดแคลนนะคะ อย่ารู้สึกขาดแคลนว่าฉันไม่มี ฉันจน ฉันจะดึงดูดได้เหรอ เงินที่ฉันคิดต้องการอ่ะ มันมากเกินไปอะไรอะไรทำนองนี้เป็นความคิดที่ลบๆเกี่ยวกับการเงิน นั่นแหละค่ะ มันจะบล็อกนะคะ การเงินความมั่งคั่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ก่อน คุณต้องมีความเชื่อ ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องเงินก่อน โอเค หาแบงค์มาหนึ่งแบงค์ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้รันใช้แบงค์ดอลลาร์นะ แบงค์1ดอลลาร์นะคะ ทีนี้ การเริ่มนะคะ ในเมื่อเราอยู่ในห้องเงียบๆ แล้วก็ทำจิตให้โล่งแล้ว สิ่งที่คุณควรทำคือหยิบแบงค์ขึ้นมาค่ะ แล้วเอามาทาบที่หัวใจค่ะ แล้วหลับตาให้คุณ จินตนาการนะคะ ให้คุณจินตนาการในใจเหมือนพูดในใจว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา คุณจะพูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเงินที่ดีๆนะคะ เสร็จแล้วคุณพูดเสร็จแล้ว คุณก็ยกขึ้นมาแล้วก็มองเงินนั้นค่ะ แล้วก็ยกเงินนี้ขึ้นไปที่ตาที่3นะคะ ตาที่3ของคุณอยู่ที่ไหน อยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วเหนือคิ้วขึ้นไปหน่อย อยู่ตรงกลางหน้าผากเลยค่ะ แล้วในระหว่างที่เรายกมือขึ้นมาทาบหน้าผากนะคะ ให้คุณตาคุณนะคะ ยังเห็น เงินนี้อยู่นะคะ ยังเห็นเงินอยู่นะคะ ยกมาทาบที่ตาที่3 ถ้าใครไม่รู้ว่าตาที่3อยู่ที่ไหน ให้เข้าไปใน YouTube นะคะ และเข้าไปดูหารายละเอียดว่าตาที่3อยู่ตรงไหน ยกขึ้นมาเสร็จ เราก็ยกกลับลงมา แล้วก็มองที่เงินอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้ว ตาเรายังเห็นเงินอยู่ไหม ในขณะที่เราหลับตาค่ะ และยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตาเราก็ยังเห็นเงินนั้นอยู่นะคะ เช่นกันค่ะ ตายังเห็นเงินนั้นอยู่ เสร็จแล้ว เรายกลงมาค่ะ แล้วเอาไปยัดไว้ใต้หมอน แล้วก็นอนหลับไปเลย ยัดไว้ใต้หมอน ใต้ปลอกในปลอกหมอนนะคะ ทุกคนมีปลอกหมอน เอาเงินนี้ค่ะ คลี่ออกมาเป็นยาวๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะพับแบบนี้ก็ได้ แต่เราแนะนำว่าให้คลี่ออกมายาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยัดไว้ใต้หมอน คุณจะเอาหัวขึ้น เอาหัวลงแบบไหนก็ได้ค่ะ อย่าไปแบบทำยุบให้มันแบบว่าแบบยุยี่นะคะ ดึงออกมาคลายให้มันดูดีๆนะคะ เสร็จก็เอาไปยัดไว้ใต้หมอนแล้วคุณคืนนั้นคุณนอนหลับไปเลยนะคะ นอนหลับแล้วตื่นมาพรุ่งนี้เช้าห้ามไปคิดถึงเรื่องเงินเด็ดขาดว่าเอ้ยเงินที่ฉันนึกถึงเมื่อคืนว่าเงินหาง่ายมันจะมาจากทางไหนว่าเอ้ยเงินมันจะมาได้ยังไง นี่เวลาเรารู้สึกแบบนี้นั่นคือความไม่ปล่อยวางและความไม่เชื่อ นะคะ คุณไม่ต้องหาหนทางหรอกค่ะว่ามันจะมาจากทางไหนแค่คุณเชื่อว่ามันมาง่าย ว่ามันมาแน่นอนให้คุณเชื่อว่าตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน มันก็จะดึงดูดเงินเข้ามาหาเราแบบง่ายๆใช่ไหมคะ อ่ะถ้าคนอื่นเห็นที่เขาไม่เชื่อเหมือนเราเนี่ยเขาจะหาว่าอีนี่มันบ้า แต่ถามหน่อยว่าคุณมีอะไรจะเสีย คุณจะไม่ลองหน่อยเหรอ คนที่เขาลองมาแล้วเขาก็ได้ผลลัพธ์กันเยอะแยะบอกเลยนะคะว่า เมื่อไหร่ที่เราดึงดูดนะคะ ดึงดูดและจินตนาการด้วยตาที่3ค่ะ ตาที่3มันจะมีพลังมากกว่าที่เราจินตนาการปกติถึง10ถึง100เท่าเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีตาที่3มาร่วมด้วยเนี่ยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราจินตนาการผ่านเนี่ยค่ะ ผ่านจุดเนี่ยตาที่3ของเราเนี่ย พลังเพิ่มทวีคูณเป็น10เท่าถึง100เท่า แล้วไม่ใช่หลานคนเดียวที่ได้ผลลัพธ์มาแล้ว คนอื่นนะคะที่ เขามาแชร์ประสบการณ์ที่รันไปเรียนมานะคะ เขาก็ได้ผลลัพธ์กันแบบโอ้โหทะลุทะลวงเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความเชื่อของคุณด้วยตื่นนอนมาแล้วตอนเช้าถ้าคุณยังมานั่งคิดเรื่องเงินโอ้ยจนเงินไม่มีจะหาจากทางไหน อันนี้ก็คือคุณปล่อยแต่พลังงานขาดแคลนฉันไม่มีฉันไม่มีฉันจนฉันจนเพราะฉะนั้นเอาพลังงานนี้ความรู้สึกนี้ออกไปให้หมดค่ะเชื่อใจในจักรวาลว่าฉันเชื่อใจจักรวาลมันไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะไปรู้ว่ามันมาจากทางไหน จักรวาลจะหาหนทางมาให้คุณเอง แล้วรันนะคะพอตื่นเช้ามาแล้วได้รับข่าวดีเรื่องเงินทันทีเลยเงินเข้าแบบว่าโอ้โหแบบคาดไม่ถึงอะแบบคาดไม่ถึงมันมาได้ยังไงเห็นไหมล่ะว่าจักรวาลเขาจะสนับสนุนคุณจะ อะไรก็ได้อะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่คุณได้รับข่าวดีนั้นคุณไม่ต้องไปจำกัดนะคะว่าเงินจะมาจากทางไหนฉันจะได้เงินจากแฟนฉันจะได้เงินจาก คนนั้นคนนี้ไม่ต้องไปจำกัดไม่ต้องไปจำกัดแค่รู้แค่ว่าฉันได้แน่นอนเดี๋ยวคุณจะเซอร์ไพรส์ตื่นมาเดี๋ยวคุณจะเซอร์ไพรส์ถ้าคุณทำแล้วได้ผลนะคะให้กลับมาที่วิดีโอนี้แล้วคอมเมนต์ด้วยค่ะคนที่มาดูทีหลังนะคะหรือว่าใครจะแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้คนนะคะ ได้รู้ เทคนิคนี้นะคะเยอะๆแชร์ไปเลยค่ะแชร์ให้เพื่อนดูแชร์ให้ใครดูที่แบบเขากำลังขาดแคลนเงิน นะคะแล้วให้เขาทำตามแบบที่รันบอกแล้ววันหลังนะคะเรามีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายที่ดึงดูดเงินอีกดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูด งานดึงดูดคนรักโอ้โห ทุกอย่างรันมีเทคนิคหมดเลยค่ะที่รันใช้มาแล้วได้ผลจริงรันจะเอามาแบ่งปันต่อไปนี้ในทุกๆวันในทุกๆคลิปรันจะ แบ่งปันเทคนิคดีๆเพื่อให้คุณไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบที่รันได้นะคะ รันอาจจะบอกว่ารันเป็นคนที่ดึงดูด อะไรได้ง่ายมากดึงดูดความโชคดีได้ง่ายมากจากทุกๆเรื่องเลยค่ะรันเป็นคนที่ดึงดูดเงินได้ง่ายมากเงินมาจากแบบไม่คาดฝันอยู่ๆคนก็อยากจะเอาเงินมาให้เราอะนะคะแล้วอาจจะเป็นเพราะว่ารันเป็นคนที่ ไม่ได้ส่งความขาดแคลนออกไปทุกวันรันจะรู้สึกว่าตัวเองเหลือเฟือรู้สึกว่าตัวเองโชคดี ถ้าคนที่แบบว่า มีแต่ความรู้สึกขาดแคลนฉันไม่มีฉันจนอย่างเงี้ยอาจจะดึงดูดยากเพราะอะไรเพราะว่าเราส่งแต่ความขาดแคลนออกไปคุณส่งพลังงานแบบไหนออกไปคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเพิ่มเพราะฉะนั้นกลับเปลี่ยนตัวให้เป็นเศรษฐีทั้งๆที่เรายังไม่เป็นเศรษฐีมันทำได้ด้วยการรู้สึกและก็จินตนาการค่ะเราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนเราก็จินตนาการได้นี่คะแต่จำไว้เลยการจินตนาการอย่างเดียวถ้าคุณจินตนาการผ่านตาที่3ของคุณเนี่ย Bring energy มาตรงนี้ค่ะ เอาพลังงานมาตรงนี้ค่ะ แล้วผลลัพธ์มันจะได้แบบร้อยเท่าเลย มันจะได้รวดเร็วมากเลย โอเค วันหลังเราจะมาแชร์เทคนิคดีๆใหม่นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ถ้ามาเพิ่งมาครั้งแรกคุณไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ที่เราได้เจอกัน แสดงว่าเรามีพลังงานเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวรันจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ออกไปให้ทุกๆคนได้โชคดีเหมือนรันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ